ลักษณะคนขี้โกงเป็นอย่างไรฟังคลิปนี้กันให้จบนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ไม้น้ำเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาให้ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการดูโหงวเฮ้งคนนะคะ คนที่มีลักษณะขี้โกงเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าในกรณีดังต่อไปนี้นะคะ ลักษณะของคนที่ขี้โกงนั้นจะต้องเข้าข่าย 3 ข้อนี้ขึ้นไปนะคะ และสำหรับข้อแรกเลยก็คือ 1. ผิวบาง ยุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบ แถมมีตำหนิไม่ว่าจะด้านซ้ายหรือด้านขวาก็นับทั้งหมดนะคะ และ 2 ตาโปนและแดงตลอดเวลากลิ้งกรอกตลอดเวลานะคะ ชอบมองต่ำและก็ชอบหลบตาคนนะคะ ระวังหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินเขาบางทีคนคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนขี้อายก็ได้นะคะ ฉะนั้นจะต้องดูองค์ประกอบรวมๆกันหลาย ๆ ข้อตามที่บอกนะคะ และข้อ 3 ริมฝีปากบนบางกว่าริมฝีปากล่างนะคะ นอกจากจะปากจัดแล้วสำหรับบางคนยังเป็นปากที่ใช้หลอกลวงคนด้วยนะคะ และลักษณะข้อที่ 4 นะคะ ก็คือจมูกงุ้มคล้ายจมูกเกี่ยว หรือจมูกแม่มดเป็นคนที่เล่ห์เหลี่ยมเทคนิคแพรวๆใช้กลยุทธ์เก่ง ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาน่ากลัวประมาณนี้เลยนะคะ ระวังกันไว้หน่อย และสำหรับข้อ 5 นะคะ เวลาพูดปากจะยื่นๆพูดจาดี พูดเก่งชอบพูดคำสรรเสริญเยินยอ หลอกล่อให้คนเชื่อใจแบบนี้นะคะ ให้ระวังเอาไว้ก่อนก็ดีนะคะ และสำหรับข้อสุดท้ายก็คือมีรอยยิ้มแบบโหดเหี้ยม หรือแสยะยิ้มนั่นเอง คือเวลายิ้มแล้วมุมปากยกสูงข้างเดียวประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นลักษณะของคนที่ขี้โกงนะคะ แต่อย่าเอาไปตัดสินใคร รู้ไว้เพื่อป้องกันตัวเองกันนะคะ หากเข้าข่าย 3 ข้อตามที่กล่าวมานี้ ก็อย่าเพิ่งไปร่วมลงทุน หรือให้เขาหยิบยืมใด ๆนะคะ อาจจะไม่ได้คืนเลย อันนี้อาจารย์เอาความรู้ดีๆ มาบอกเล่าให้ฟัง จะได้เตือนกันไม่ให้โดนหลอกโดนโกงกันนะคะ แล้วคลิปหน้ามาพบกับความรู้ดีๆ จากอาจารย์ไม้น้ำจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามที่เพจอาจารย์ไม้น้ำสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ